ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะมา ที่ชั้นเท่าไหร่นะ30นะคะ นี่ป้าคุณแม่แหละ หัวใจวิววิวนะคะเนี่ย เสือ
แม่เขามีนั่น ไอ้กล้องส่อง10 บาท
เหรอ
นี่ไง
โอ้ย ว่าเขาไม่ไปเลยแบบนั้นเขาเห็นตั้งแต่ข้างล่างแล้ว
นะครับนี่ข้างบน
มองเห็นทางกระจกอยู่ตั้งแต่ข้างล่าง
เห็นเขาเดินอยู่ข้างบนแล้วแม่บอกว่าถ้าไปได้แม่
จุดชมเมืองร้อยเอ็ด
ไม่ไป
ไปแม่ไม่ไป
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อไปได้ไม่เป็นไร
ไอ้สมอนมาดูรถ
อันนี้บึงพลานชัยนะครับ
พ่อเปาที่ขนของมานั่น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 
อ้าวอยู่ข้างล่างเลยเหรอโอ้
นู่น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 
รถเปล่านะคะ
นั่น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 
นี่ของยายสมอนอยู่นี่นะคะ
เห็นไหม
ว้าวเห็นรถเลยนะคะ
แล้วรถยายสมอนอยู่ตรงไหน
นั่นเองนะคันน้อยๆนะ นี่
นี่พ่อไปส่องหรือยังรถเราน่ะ
ส่งแล้วนี่
ยัง
โอ
ส่งรถ้
ยงามมากเลยเนาะเสือ
นี่รถยาย
สวยเนาะ
เสีย รถยายเหลือเท่ากำปั้น เสียรถยายเหลือเท่ากำปั้นติดคันขาว
ดูดิเราดู
เห็น
สวยมากเลยคุณผู้ชม
โอ้ย ไม่ต้องไปบ้านยายสมอนแล้ววันนี้นะนอนนี่เลยนอนนี่ก่อน
รอชมตอนกลางคืนเนาะ
ยายสมอน อยู่เที่ยวที่นี่จนค่ำก่อน
ได้ไม่เป็นไร
ว้าย
ให้แม่อยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องลง
เอ้าแม่เขามีเรือถีบนั่นน่ะ
แล้วเราก็ลงไปถีบดีหรือเปล่า
แมน
มีทุกอย่างเลย
โอ้ยลืมเห็นเรือถีบคุณผู้ชม
แบบนั้นหน้าถีบนะแบบนั้นน่ะเดี๋ยวเราลงไปเที่ยว
น่าสนุกน่าสนุก
แม่นกเยอะด้วยนะคะ
โอ้สวยมากเลยเสือ
อันนั้นในบึงนะแม่ นี่แหละมาคุ้ม
สวยเนาะพ่อเนาะ
พี่พ่อ
นั่นไงสนามบิน น่ะ
โอ้รันเวย์
แม่มาดูรันเวย์สนามบินแล้ว
สนามบินร้อยเอ็ด
มาจับที่เสานี้ก็ได้
ไม่มาจับตรงนี้เดี๋ยว
พ่อ คนละยานแห้ง อย่าเยี่ยว
นู่นนะคุณผู้ชมรันเวย์สนามบินนะฮะ
แล้วจะพาไปขี่อะไรน่ะรถถีบนะไป
โน่
แม่อย่าสีลาดเลย
น
ไม่ขี่ได้หรอกแต่ว่าพ่อไม่ไปงอยมินเจ้า
อย่าสีลาดนะ
กลางคืนคงจะ
โอ้ดูเสือขึ้นไปเยอะส่องแล้วนั่นน่ะ เห็นบ่
เดี๋ยว
โอ้
เอาเห็นไหมน่ะ
เหมือนจังเลยเนาะเสือเนาะ
เห็นไหมน่ะ
โอ้เห็นชัดเจนเลยเนี่ย
แน่แสดงว่า
เห็นอะไรเห็นสนามบิน
เห็นครบเบิดนั่นแล้วเฮ้ย
เห็นทุกอย่างอยู่ใกล้ๆเลย
โอ้โห
เห็นทุกอย่างนี่ก็บึงพลาชัย
เนี่ยไอ้น้ำพุเนี่ยมองเห็นชัดเลย
อือหือ คือเธอเนาะบันนี้เนาะเอ้า
มองเห็นหน้าคนที่อยู่ในเรือเป็ดน่ะ
ฮะ
เห็นหน้าคนด้วย
มองเห็นหน้าคนชัดเจนเลยว่าเป็นใครอยู่ในเรือเป็ด
ปาด
พ่อดูดิมันยังไม่หมดเวลา
รถยายสมอน
มองเห็นหน้า
แม่ยานเด้อพี่น้อง
ดูเสือ
พ่อเปามานั่งชิวๆตรงนี้เลย
ไปนั่งเลยซุมเจ้านะ
ไปนั่งแม่
พ่อเปามา
เขาจะทายเขาหู <laughs> โอ้ยไม่ให้ยายหมอนไปนั่งเลย ไปแม่ยายหมอนเขาจะถือให้
เดี๋ยวไปถ่ายของพ่อเปาก่อน
โอ้ยายขึ้นไปถึงชั้นดาดฟ้า
1 2 3
เขาไม่ย่านเนาะ
คลิปที่2 นะ หอโบสถ์ 101 101นะฮะตอนนี้เราก็นั่งชมวิวนะฮะตรงนี้จะมีนะที่นั่งนุ่มๆสบายๆอากาศก็เย็นๆนะฮะ
ไม่ต้องไปสุรินทร์เลย
ไม่ต้องไปส่งยาย
นี่นะคะเดี๋ยวเดิน
ตรงนี้ก็เริ่มเห็นดอกไม้
โอ้ เหรอ
นั่นชื่อว่าดอกอินทนิลครับ
ดอกอะไรคะ
อินทนิลครับดอกอินท
อินทนิลโอ้โห
สวยนี่คือดอกอินทนิล
ดอกอินทนิลแถวเราปลูกไม่ได้นะน้องเสือ
บอก
จากแล้วเขาเคยได้ยิน เพิ่งได้ยินครั้งแรกนี่แหละ
เห็นไหมสวยไหมสวยไหม
โอ้ย
สวยมากเลย
อันนี้ของอุโมงค์ดอกไม้
ไอ้พ่อ
อันนี้ทางเขาก่อน
อันนี้ให้เพื่อนไปก่อนมาครั้งนี้สุดคุ้มเลยเนาะยายหมอน
คุ้มสิแต่ยังอยากจะพาแม่มาบอกแต่แม่ไม่คุ้มตรงแม่ไม่เดิน
แม่ก็กลัวนี่นะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนทำไมสวยจัง
ไป พ่อเป่าหล่อเลย
อุ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ
คุ้มนะ50 บาทเนาะ
คุ้มมาก
ยาย40เอง
ความสวยงามสถานที่แบบนี้นะ
สวยจริง
ขนาดพ่อเป่าบอกว่า
ๆนี่ได้ยินแต่อู้ทำไมเขาร้องจัง
นี่
อะไรจะสวยขนาดนี้
สวยมากไม่ติ๊กตอกยายเนี่ย
เหมือนเราไปงานแต่งไฮโซเลยเนาะ
เอาสักคู่ไหมล่ะ
โอ้โห
ข้างบนก็ที่ไหว้พระ
นี่นะคุณผู้ชมดูนะ
แม่อ้อมอยู่ตรงนั้นแหละ
เราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะแล้วเราก็จะ
เราก็จะไปเดิน
มาถ่ายรูปรวมกันนะฮะนี่
นี่นะคะ FC
โอ้โหทำไมสวยจัง
จากมุมโน้นตรงมุมนี้สวยกว่า
ทางนี้สวยกว่าค่ะมันย้อนแสงค่ะทางนั้นถ่ายออกมาย้อนแสง
อ๋อมุมฝั่งนู้นจะสวยกว่า
ฝั่งนู้นแหละสวย
ใช่ค่ะเพราะว่าทางนู้นมัน
เดินมาเดิน
มาเลย
หวาน
นั่นแหละ
กว้างวันหนึ่งเด้อแม่
นายแบบนางแบบ
นายแบบเป็นนางแบบ
ก็จะลืมนะเนาะ ลืมว่าจะกลับบ้านเลย
ไอ้แม่ไปต่อไปเห็นหนังไง ภาพนิ่ง โอ้อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละโอเค
แล้วก็หันหลังชนกัน
โอเค
ไม่หันหลังตรงนี้โอเค เปลี่ยนท่า
แม่เปลี่ยนท่า เลิศ
เป็นสีม่วง
โอ้โห
ชัดเลย
เสือ
ทำไม
อะไรจะกว้างขนาดนี้
ไม่ทำไมกล้องแม่มันสีสดจังอ่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้
ชัดเนาะเสือเนาะ
แม่ที่ไปนั่งตรงนั้นก็ได้ นี่ตรงบันไดเนี่ย
โอ้ทำไมกว้างอย่างนี้นู่นสนามบินน่ะ นั่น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 
นู่นนะนู่นห้างบิ๊กซีนู่น
เห็นหมดแล้วเนาะบิ๊กสอกบิ๊กซี นู่น โอ้ย กว้างมาก
คือเขาเลือกตั้งในสถานที่ที่แบบมันพอดีเนาะลืมเห็น
อันนี้มือ
สุดเลิศเลย
อ้าว TikTok ค่อยถ่ายไปแล้วนี่
โอ
รูปนิ่งก็มี
้นี่นะฮะดูนะโคมไฟระยะ
ดูข้างบนยิ่งสวย
สวยมาก
ว้าว
นี่นะคะ
ตรงนี้มีกิ่งไม้ใหญ่
ดอกไม้สวยด้วยนะคะ
นี่น่าจะเป็นดอกประจำจังหวัด
ก็ดอกที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นั่นเลย
ร้อยเอ็ด ดอกเดียวกัน
ธนินบกครับ
ดอกอินทนิล
อ๋อดอกอินทนิลบก
ครับเป็น ครับดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ๋อ
นี่เราเดาถูกนะฮะเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะคุณผู้ชมนะครั้บ
โอ
รอบบึงทั้งหมดก็จะปลูกด้วยดอกอินทนิลบกทั้งหมด
โอ
อ๋อรอบบึงพลาญชัยนี่เหรอฮะ
้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ต้นดอกนี้เลยใช่ไหมคะ
เวลาหน้าออกดอกก็จะเป็นสีม่วงทั้งหมด
เดือนอะไรฮะที่เขาออกดอกครับ
ประมาณ
โอ้โห
อินทนิน
เรือที่เขา
น่ารักมากนะคะ
เราไปก่อนก็ได้นะคะ
อ๋อลืมถ่ายรถวิ่งน่ารักดีเหมือนตัวการ์ตูนเลย
โอ้โห ตัวการ์ตูนแต่ละตัวน่ารักมากน้องเสือ
แม่
ฮะ
ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นไหว้พระ
ไอ้นั่นอ่ะรถที่วิ่งบนถนนอ่ะเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ
เออ เหรอ
ก็มัน
มันเป็นคันน้อยๆ
โอ้โห มีแต่แนวสวยๆเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ นี่นะคะทุกคน
30เท่าไหร่เราดูก็
สวยมาก
33 34นู่น
นี่ที่มีที่นั่งด้วยนะคะโอ้ สวยจริงๆ
โอ้รถ
เหมือนในการ์ตูน
ก็เยอะเถอะเนาะ
รถก็เยอะนะขาวๆนะรถได้โน่นน่ะนะ
นี่โอ้
เหมือนการ์ตูนเลยเสือบอก
เออ
คุณป๊าดกว้างขวาง
เราจะไปทางไหนเนี่ย
นี่นะคะเสือกับพ่อนิ่มจะไปแล้วสกายวอล์ก
รถไฟ
คุณยายสมอนกับไปย่อยๆหรอปะเนี่ยโอ้ย โอ้เดี๋ยวแม่จะถ่ายเอง ไม่กล้าไปแล้ววันนี้ อีพ่อกันมาโยมเลยเสือ
คุณผู้ชมดูนะ มันน่าหวาดเสียวจริงนะ
โอ้ย โอ้ย
อายากับพ่อเปาเดินไปเจอกันตรงนี้นี่เนี่ย
โอ้ย
ไม่ใช่เดินมาหากัน
พ่อไม่กล้าไปแล้ว
เดินมาเดินมา
โอ้ย
โอ้ยมาสิเดินมาทางนี้
ว้าเสือตาลายเขาจะ
ออกมาออกมาอันตาไล่ฮะนะ อ้าว โอ๊ย
กลัวไหมเอ๊ะไม่เอา
โอ้โหยายสมรสุดยอด ไม่อะไรเลยไม่กลัวอะไรเลยนะคะมั่นใจ เกินร้อยเลย
แต่ว่าความรู้สึกของเราเนี่ยไม่อยากจะเดินแต่ว่าจะเป็นแม่เลย
เก่งมากเสือสกายวอล์กเป็นกระจกนะคะคุณแม่ไม่กล้าเข้าใกล้เลย นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ